รั่งเผานั่งยางฝรั่งด้วยกันเองเป็นสัญชาติเบลเยียมทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
คนก่อเหตุเขาบอกเขาแค้นก่อนหน้านี้รีดไถเงินเขาเป็นประจำพอไม่ให้ไปขู่ทำร้ายครอบครัวเขาเอาปืนยิงแล้วลากไปเผานั่งยางฮะ นายสตีฟมิเชลโจเอลโรซินยงนะครับอายุสี่สิบสองปีครับ ยอมรับสารภาพนะครับว่าใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสองยิงคริสโตฟเฮอร์คอตอายุสี่สิบเก้าปีสัญชาติเบลเยียมด้วยกัน เสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งครับในตำบลเซกาใต้ที่บึงกาฬ แล้วหลังจากนั้นก็ลากเอาศพไปทิ้งในหลุมเก่าห่างจากบ้านพักแค่ห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็เอายางรถยนต์จำนวนสองเส้น ไปเผาทำลายเพื่อเป็นการอำพรางศพฮะนี่เจ้าหน้าที่ไปที่หลุมแห่งนี้นะฮะ
ค่ะ
พันตำรวจเอกพิชิตคงพิทักษ์ครับผู้กำกับสภ.เซกากับตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมทั้งแพทย์เวรโรงพยาบาลเซกาตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับเป็นหลุมลึกประมาณสองเมตร ยังมีควันไฟกลุ่นๆอยู่เลย ก็เลยฉีดน้ำดับไฟให้มอดสนิทแล้วก็ตักเอาเศษกระดูกมนุษย์รวมไปถึงเถ้ากระดูกเนี่ยมาร่อน แล้วก็ลองเรียงดูซิ ว่าลักษณะรูปร่างมันใกล้เคียงกับตัวจริงของนายคริสโตฟผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
อืม
ปรากฏค่อนข้างจะตรงนะฮะใกล้เคียง จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพครับบอกว่าคนตายมักจะมาขอเงินตัวเองใช้เป็นประจำ วันก่อเหตุคือช่วงใกล้ค่ำ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมคริสโตฟก็ยังมาขอเงินอีก ตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่ให้ ปรากฏผู้ตายข่มขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวเขาและมีพฤติกรรมรุนแรงคือจะเผาบ้านของสตีฟ สตีฟบอกโมโหฮะก็เลยใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสองสองยิงเข้าไปสามนัดตายคาที่
อือฮึ
แล้วลากศพไปเผา
ค่ะ
เบลเยียมนะฮะเจ้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ